ครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพครับพอแต่เสียงเพลงสิ้นเสียงลำสิมาต่อขอเชิญแม่ เชิญพ่อเชิญหมู่ญาติพี่น้องให้มาจ้องรับฟังค่ำคืนนี้หมอลำคณะวัยรุ่นดาวสะเทือนขอนำเสนอนิทานในท้องเรื่องเต่ากินเห็ดซึ่งฉากแรกขอนำพาบรรดาพี่น้องแฟนๆมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบกับนางพญาเต่าค่ำคืนนี้มอบหมายหน้าที่ให้กับ
นางพญาเต่าพะนะ
เอากันนางพญาเต่าตัว
นายให้นาง
นาง
นางไปเอ้าเต่าเป็นตัวแม่เต่าแม่คือ
เต่าแม่
เฮ็ดผู้เดี๋ยวบัดนี้
แมนเฮ็ดผู้ ครับซึ่งนางพญาเต่าในค่ำคืนนี้รับบทโดย น้องนางเอกสาวผู้นำทีมงานคณะวัยรุ่นดาวสะเทือนของเฮาครับน้องวึงชัยใจเกินร้อยม่วนๆพี่น้อง
โอ้ โอ้ยโอ้ยละฝนเอ๋ยเพิ่นว่าฝนตกห้อง ไหลลงโฮมแต่หน้าเจ้า ละนาผู้บ่าวคันบ่ห่วงโอ้ยหน้าน้อง เอ้ย ได้แข็งเรือ โอ้ยหน้าน้องได้แข็งเรือ โอ้ยน้อ โอ้ย ลันนาง แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ ละมาละเด้อเด้อแม่ สาวเต่านางผู้ลางน้อยลูกไฟปล่อยบ่ไล่หนี ละไปดีกี่เปอร์เซ็นต์ยังอยู่เต็มคะแนน ลอย เต้าสาวนาง
เอาหมอลำจังไหนจังหัวเดี๋ยวนี้
โอ้ยเราไปว่าเปลี่ยนเนาะน้ำตาแตก ข้าน้อยเองไม่น่าวิแลว่า นางเต่าคำ ทุกเมื่อเชื่อวันเต่าเคยไปหากินเห็ดอยู่บ่ได้ขาด เมื่อนี้น่ะเต่าต้องจะเดินทางไปหากินเห็ดเห็นจะดีเป็นแน่นอน แล้วมาบ่าวนี้พ่อข้าได้สิดาวดาตกแต่งใบเอาแป้งมาโพนาเอาโคลาเข้าใส่ผมพ่อแม่เอ้ย ฟังที่ไปกราบก้มตนพ่อพระบิดาหยิบเอาพวงสังวานล้วนแต่โลมิเนียม ห่าง ละจังว่าหูสองข้างกระจรคำผันแม่นบวง งามบ่งามบ่ต้องห่วงสูบบ่เกือบเลิกเกลือแก้วไอ้สาแล้วที่คอยเดินก่อนเด้ เรานานเดาไผเดามันเดานานละเดาไผเดามันไผอยากมาละให้มาเรานำกันไผอยากมาละให้มาเรานำกันถ้าอยากอายให้ไปหลังเวทีเฮ็ดดีดีสิให้ที่3 บาทเฮ็ดสองทีให้6 สลึงเฮ็ดสามทีให้ปีไปเลยเฮ็ดสี่ทีแถมเงิน100 บาทกางเกงในขาดดากะทิแดงตัวหนึ่งเพียงจึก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 บายบาย
อันนี้นั่งเตาออกมากาว
นั่งเตาออกมากาว
ว่าสิไปกินเห็ดเป็นบ่
จะไปกินเห็ด
เอาบัดนี้พญาเห็ดสิออกมาล่ำในบัดนี้ครับพี่น้องฉากต่อมานี้พบพ่อกับพญาเห็ดซึ่งสิมาล่อค่อยนั่งเตาอยู่กลางป่านะครับพบกับพญาเห็ดในค่ำคืนนี้มอบหมายหน้าที่ให้กับพระเอกหมอลำนายใหญ่ใจเกินร้อยบอยศิริชัยรับบทเป็นพญาเห็ดครับ
จวดจวดให้นางเอกสาวด้วยจ้า
<laughs> นางเอกสาวจังไดพระเอก
โอ้พระเอกจวดจวดให้พระเอกสาวด้วยจ้า
ละมาบัดนี้เด้อว่าตั้งโนแต่กี้ข่อยก็อยู่เวียงจันทน์เป็นเสือสายสัมพันธ์เผ่าสกุล นอสาว ขาม จังได้ถอยมากำนนส่วนยาปาขีตุนพ่อได้มาทำบุญแผ่กุศลออกให้โอ้ยจำไว้พวกผู้สาวโอย ละบ้านของพวกน้อมูเจ้าเป็นบ้านเผาเสาขอมบ้านโคกขอมติดกัน
436
มาจื้อฉันนอลืม ได้ ละบัดหาไปมาได้สังลืมไว้แต่นอหาย่านแต่ผมนี่นาอยู่ไปโดนนั่นบ่ได้ ย่านแต่น้ำสายกองเข่าผู้สาวซ้ำละกำโอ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 จองบ่ให้สายแน่นน้ำ โอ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  ละนา สิบนิ้วนบใส่เสียนกราบเรียนญาติพี่น้องผู้มาจ้องต่อนิทานข้าพระเจ้าเองนี่มีนามอยู่แล้วว่าพญาเห็ดแต่ก่อนเห็ดนี่เคยเป็นเทวดาทำผิดกฎสวรรค์พระอินทาธิราชเจ้าก็เลยเนรมิตให้ ข้าพระเจ้านี่ได้มาเกิดเป็นเห็ดในชาตินี้ ทุกเมื่อเชื่อวันเห็ดจะต้องมารอคอยนางพญาเต่าได้มาพูดจาพาที่นางพญาเต่านี่ตอนนี้พญาเห็ดกับนางพญาเต่าได้มีความรักกันมาหลายพันปีแล้ว ทุกมื้อทุกเว้นนางพญาเต่าจะต้องมาหาพญาเห็ดปวกตาบ มันต้องเป็นเห็ดละโงกเลยเนาะ มันต้องมาหาพญาเห็ดละโงกอยู่ในกลางป่าแห่งนี้
เห็ดตะไคร้มันยังกินหอม
เห็ดตะไคร้พญาเห็ดตะไคร้อยู่ในกลางป่าแห่งนี้ป้าด3 โมงเช้า9 นาฬิกาแล้ว บ่ท่านได้เห็นนางพญาเต่า มาเลยเป็นจังไดน้อนอ
แล้วมาบาดนี้เต้านางออกจากห้องบ่ฮู้ว่าสิไปไส ตกขาสีไว้ไว้เฮ็ดอยู่กะไอนอเอาหาย เต้าไล่ใบเอาผ้าเอา
พอแต่ได้ยินเสียงแล้วเจ้าก็มาพอดีนี่นางพญาเต่าเอ้ย
อันใดนอไปคะ
ตอนนี้เราคบหาสมสู่กันผิดกฎสวรรค์ พระอินทาธิราชไทยได้ ลงโทษให้เจ้านี่เกิดมาเป็นเต่าส่วนพี่เองนี่เกิดมาเป็นเห็ด เฮ็ดจังไหนน้อเห็ดกับเต่านี่สิอยู่นำกันได้เจ้าสิเฮ็ดจังไหนเจ้ามีความคิดว่าจังไหนนางเห็ดเอ้ยนางเต่าเอ้ย
คือว่าเดี๋ยวนี้เต้าออกฮ้อนออกร้อนเนื้ออ่อนกายเหลือเกินเพราะว่าเต้ามาคบกับไอเฮ็ดนะเต้ากำลังตั้งท้องได้3 ปีแล้ว
เอ้า
ต้อง
ท้องจังไดคือสิไปท้องโดนแท้ปกติเขาท้อง9 เดือนเราจะคลอดบ่แม่นหรือ
บ่เพราะว่าเต่ามันอายุยืนต้อง ยืนไปตามกาล
บ่โอ้ท้องมาแล้ว3 ปี
3 ปี
อ๋อบ่แม่นเน่าเหมือนแล้วติอยู่ในท้องของพระน้องนางนี่
ก็บ่รู้จักว่าที่เน่าหรือบ่เน่าเพราะว่าจกลงไปบาดใดก็เป็นคอลอแคลอยู่นะพี่คะ
เต่าแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดกันล่ะเต่าเอ้ยจังสิได้ไปเกิดใหม่เป็นคน
ถ้าจะเกิดเป็นคนอีหลีเต่ากับเห็ดก็ต้องไปทำสัญญากันสิคะ
สัญญาอยู่ไสล่ะ
ทำโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลไปบ่ได้เดี๋ยวนี้โควิดหลายบ่อยากไปโรงพยาบาล
อ๋อไปลงขาสัตว์ได้บ่คะ
ได้อยู่
ถ้าจังสันเดินทางไปทำแท้งเลยจ้ะ
เอาเต่าล่ำขึ้นพอตะหลังจากนั้นนางพญาเต่าก็เลย ล่ำขึ้นว่า
ดึกดื่นค่อนคืนวันนี้
เอาล่ำไหมล่ำตอนนี้ฮอดบทนางเต่าล่ำแล้วกันโศกตัวบัดนี้ นางพญาเต่าเอ้ยเดี๋ยว
แล้วมาบาดนี้ฮะ
ตอนนี้กำลังสิโศกก็คือ พญาเห็ดละโงกนี่ก็สิปฏิเสธความรักกับนางเต่าดิ นางพญาเต่าเอ้ยในเมื่อเราถือคำสาปของพญาพระอินทาธิราชไทยให้มาสดใส่กรรมในชาตินี้เจ้าก็เกิดมาเป็นเต่าข่อยก็เกิดมาเป็นเห็ดเฮ็ดจังไดสิกลับขึ้นเป็นเทวดาคือเก่าก็ต้องบำเพ็ญเพียรภาวนาเจ้าสิมาหากันแบบนี้สิมาคบหาสมาคมกันคือเก่านี่บ่ได้แล้วเด้เพราะว่าต่างคนต่างอยู่เจ้าก็ต้องอยู่แต่เฉพาะเจ้าข่อยก็ต้องอยู่เฉพาะข่อยเฮามันข่อยเป็นพืชเจ้าเป็นสัตว์อยู่นำกันบ่ได้เข้าใจบ่นางเต่า
ละพี่เฮ็ดเอ ย ละพี่เห็ดเอ้ยละเจ้าคือของสองหนาเจ้าผู้ใจสองหาจังบ่เที่ยงเอ้ยโตลี ยามเดือนสามเดือนสี่ใจได้ขึ้นควันข้างสั่งวางลีไว้เครื่องซี ขั้นมันเป็นจังจีจีบ่อยู่เด้อไปโดนที่ไปบวชเป็นจีไปอยู่น้ำหลวงพี่ พี่เหตุเอ้ย ฮักกันมาดีๆพี่พันหนีไปจ่อยป้าให้สาวนั่งคอยจนไปหอดเดือนสี่ ฮักกันมาดีๆพี่เหตุเอ้ยเจ้าคือเหตุจังจี เจ้าคือเหตุโดจังจี สีเต้าแล้วพันบ่เอา
<laughs> บ่ต้องมาหัว ความรักของเรามันเป็นไปบ่ได้เจ้าเป็นสัตว์ข่อยเป็นพืช
เต้า เต้าบ่ได้หัวเต้าหาย
ให้จังได๋มึง ให้จังได๋จังให้น้ำตาบ่ออก
นี่น้ำตาพังยาวๆออกแล้วดิพี่เห็ด
ไปไปบ่ต้องมาเบ้าบ่ต้องมาคุยกันจบกันตั้งแต่มื้อนี้
ไปก่อนนะ
<laughs> เอาบ่ล่ำอำลาติ
ละพี่นางเอ้ยเต้านางเป็นแม่ห่างบ่ได้ไล่ผัวหนี เฮ็ดไปเมาน้ำหีจังได้เป็นแนวห่าง เต้านางเป็นแม่ห่างของพระนางบ่ท่านบูดเอาไปขูดนอใจเขายังสิได้อร่อยเฮนัวจากได้ผัวแห้งสวย
ไผ
บักเห็ดเอ้ยบักเห็ดเอ้ยบักเฮยน้อย <laughs> ไปก่อนนะ
จบไปในท่านเรื่องเต่ากินเห็ด
เอาคันนี้จากกันแล้วก็จบคนตัว
เอา ปาดขอบคุณดาว 2,000 ดวงนะครับปาดเห็นบ่
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ล่ำในท่านเรื่องเต่ากินเห็ดบัดนี้เห็ดนี่ยังบ่ทันได้ด่าเต่าดิบัดนี้
เอาเต้าก็เครียดแล้วสนะ
บ่ต้องเอาจังซี่ เต่านี่หนีมาสิมาอยู่น้ำเห็ด มาใหม่เปิดฉากมาใหม่เต่านี่กำลังสิมาขออยู่น้ำเห็ดเฮ็ดจังไดเป็นตายร้ายดีก็สิอยู่น้ำเห็ด